สวัสดีค่ะพบกับกลมเต็มกล้อง Channel by น้องมุกใส่กินใส่เที่ยวมาเฟรียวกับน้องมุกกันนะคะ วันนี้น้องมุกจะพามาพบกับรีวิวม่อนอ้วน อี พี สอง โดยเมนูที่จะทำในวันนี้รับรองว่าแซ่บแน่นอน เมนูนี้น้องมุกขอยกเครดิตให้เพจชีวิตติดครัวนะคะ โดยเมนูที่ว่าคือแซลมอนพันกุ้งแช่น้ำปลาสุดแซ่บเดี๋ยวน้องมุกจะพาไปทำแล้วก็ไปกินแต่ขอแปลงร่างก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ตามตาม ใช่แล้วมาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ กุ้งสดและแซลมอนสดค่ะ อันนี้คุณแม่ทำความสะอาดกุ้งแกะเปลือกและแช่น้ำโซดาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมีกระเทียมสับ พริกขี้หนู น้ำตาลปี๊บและน้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่าแปดช้อนโต๊ะ ทีนี้เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำปลากันเลยค่ะ
แล้วก็จะเอาน้ำ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ใส่ลงไปและทำให้ละลายเลยนะคะละลายให้หมดเลย โอ้ดูฟองสิคะขึ้นเต็มเลยตรงนี้ โอ้น้ำเริ่มขุ่นแล้วค่ะแม่ โอ้ยควันร้อน
เริ่มได้กลิ่นหอมของน้ำปลาแล้วนะคะ น้ำลายเริ่มสอแล้วค่ะ อยากกินแซลมอนสักคำ แล้วก็จะคน จนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายนะคะ ตอนนี้จากก้อนใหญ่เหลือแค่นี้แล้วค่ะ เป็นเศษเลยค่ะ เกือบจะไม่เหลือแล้ว พอละลายได้ที่แล้ว เราก็ใส่พริกกับกระเทียมได้เลยค่ะ เอาพริกก่อน เออ อื้อหือ ฉุนพริกจริงๆ หลังจากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็ตั้งรอไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของกุ้งกับแซลมอนกันค่ะ เราก็จะเอาแซลมอนมาห่อกุ้งนะคะ แล้วก็จัดลงจานเลยค่ะ น่ากินมาก ชุบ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  โอ้โห นี่ จัดน่ากินนี่ไหมคะ อืมก็เอากุ้งติดตัว เอ้ยกุ้งอีกตัว เอามาพันเลย น่ากิน อุ้ย ลื่นจัง สำเร็จค่ะ งั้นต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะมีรากผักชี พริกกระเทียม น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ ตำให้ละเอียดก่อนค่อยใส่น้ำปลากับน้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวมันจะกระเด็นค่ะ พอละเอียดแล้วก็ใส่น้ำปลากับน้ำมะนาวค่ะ เราก็คนให้เข้ากันเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยู แล้วก็คนให้เข้ากัน อืมน่ากินจัง ว้าว ถึงเวลาที่รอคอยค่ะ จิบน้ำ อืมโซดาส้ม อร่อยจัง มา กินได้ยังคะแม่ กินแล้วนะคะ นี่ ว้าว อุ้ย อุ้ย มา มาจิ้มอันนี้สักนิดนึง จิ้มซีฟู้ดนิดนึง อือฮะ อืม อืม อืมแซลมอนอร่อยมาก กุ้งนุ่มๆ กุ้งก็นุ่มๆ อืม จิ้มน้ำ จิ้มซีฟู้ด อืม Very good. หืม คำใหญ่มาก แซลมอนอร่อย กุ้งก็อร่อย น้ำจิ้มก็อร่อย สวรรค์แห่งบ้านทุ่ง อืม โอ้ อันนี้คำใหญ่มาก <laughs> อืม อืม อร่อยมาก อืม เคล็ดลับความอร่อยค่ะ กินคู่กับผักก็จะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ อืม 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 อร่อยมากค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ตากล้องช่างไฟ กลืนน้ำลายกันไหลเอื้อกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ขอจบคลิปกันก่อนนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อืม สงสัยหิวกันแล้วล่ะค่ะ ขอจบคลิปเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนู กลมเต็มกล้องแชร์แล้ว